สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Just My Game นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับโมเดล WCF นะครับผมเป็นกลุ่ม Egghead Volume สอง นะครับผมผม เพิ่งได้มาจาก pre-order ก็ ประมาณเกือบเดือน ที่เรารอกันมา ก็จะเป็นล็อตฮ่องกงนะครับผมที่ผมได้มาเนี่ย นี่กล่องแบบคมๆเลยนะ มือหนึ่งที่ผมได้มา ก็เดี๋ยวเรามา unbox ก่อนเลยตัวแรกก็จะเป็น โซโลเกาะ Egghead ก็จะเป็น นี่บล็อกแรกงาน A เลย ก็จะเป็นตัว A B C D มันจะเรียงกัน นี่ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวมา unbox กันเลย ด้านในก็จะมีประมาณนี้ครับผมก็จะเป็นตัวของโซโลนะครับผมนี่ ดูกัน ก็จะมีฐานกับนี่ ขาจับเหมือนเดิม นี่ครับก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนี่ งานดีสวยมากโซโล ผมบอกเลยว่าที่รอมาเนี่ยไม่ผิดหวังนี่ ดาบสามเล่ม ก็เดี๋ยวมาต่อที่ตัวที่สองนะครับผมก็จะเป็นตัวของ usopp นะครับ นี่ ตัวที่สอง เป็นล็อตฮ่องกงเหมือนกัน เดี๋ยวเรามา unbox กันเลย ก็ unbox เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่มาแล้ว อยู่ในซีลใหม่ๆเลยมือหนึ่งนี่ครับ มาส่วนตัวที่สองก็จะเป็นตัว usopp ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนี่ detail ส่วน usopp เนี่ยจะไม่เห็นตานะครับผม usopp จะเป็นตอนที่ ใส่แว่นอยู่ โดยรวม ก็มาในส่วนตัวที่สามนะครับผมก็จะเป็นตัวของนิโคโรบินนะครับผม ชุด แค่ชุดก็กินขาดแล้ว เรียบร้อยครับก็ประกอบเสร็จที่เรียบร้อยตัวของนิโคโรบิน นี่ ก็ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ ชุด detail รายละเอียดดีๆมากเลยนะผมว่า volume นี้ สมกับการรอคอย ก็มาถึงตัวที่สี่นะครับผมก็เป็นตัวของ Chopper ไม่ไม่โฟกัสเลยกล้อง นะครับ กล่องก็จะประมาณนี้ก็เดี๋ยวมา unbox กันเลยครับผม นี่ครับในซองก็จะมีสามชิ้นนะครับผม ก็จะมีเป็นตัวเป็นฐานแล้วก็ นี่ ข้อต่อ ข้อต่อดีเล็กมากเลย นี่ Chopper ตัวใหญ่นะเนี่ย ตัวมันเริ่มเลย นี่ ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตัวของ Chopper ในส่วนของตัวฐานนะฮะ กับที่จับนี้จะจะสั้นมากเลยเพราะว่าน้องตัวเล็ก แต่ว่ารู้สึกว่าตัวนี้หัวโตมาก ในงานหัวโตเลยคือใส่หมวกกันน็อก ก็มาถึงในตัวสุดท้ายนะครับผมตัวที่ห้าในกลุ่มของใน volume สอง Egghead นะครับผมก็จะเป็นตัว ของจินเบ้นี่ตัวที่ผมรอเลยนี่ detail กล่อง จริงด้านในซีก็จะมีทั้งหมดสามชิ้นนะครับผมเหมือนกันทุกตัวเลย ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวของจินเบ้ นี่ สวยมาก ตัวใหญ่ตัวใหญ่ทุกงานจินเบ แต่ชอบชุดนี้มากเลยอ่ะชอบแบบจินเบชุดเนี้ยมันดูแบบ ดูน้องมากเลยตู้ตะมากเลย ก็รีวิวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปดู insert กันเลยนะครับผม